ศัตรูคู่อรินะคะ หรือว่ามารซาตานนะคะ ตอนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ศัตรูคู่อริหรือมารซาตานรู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้นะคะ เรามาเช็คเรื่องนี้กันนะทุกคน ก็วีเชื่อว่าเราสามารถอ่านทุกหัวข้อไปในเจตนาที่ ถ่อมใจแล้วก็อยากรู้บนฐานของการเตรียมตัวอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ไม่ได้แบบอ่านบนฐานของการอยากจะทำอะไรคืนเนาะ เพราะฉะนั้นก็มาลองดูกันนะคะว่าศัตรูคู่อรินะคะ หรือว่ามารซาตานที่ทำงานในชีวิตของคนไม่น่ารักเนี่ยเขา รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มาเช็คพลังงานของคนที่ผ่านเจอแรนดอมในวันนี้ก่อนนะคะ สามใบ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกเนี่ยพลังงานแห่ง The World โอ้โห คุณเป็นคนมีชื่อมีมีชื่อเสียงได้นะ คุณเป็นคนที่มีความสง่างามในตัวเอง ฝึกฝนมาหนักนะคะ The World เนี่ยตอบตอบทุกอย่างแล้วนะคะ บริบูรณ์สมบูรณ์ในตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นคนร่ำรวยมั่งคั่ง หรือว่ามั่งมีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ แต่จิตวิญญาณของคุณอะทรงพลัง รู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนเนี่ย คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ดูแลตนเองได้นะคะ มีน้ำเสียงที่ทรงพลัง มีท่าทีนะคะที่ทรงพลัง มีพลังงานที่มีบารมี มีสง่าราศีนะ บางทีคุณยังรู้สึกเกรงขามในตัวเองที่แบบทำไมคุณถึงสุขุมนุ่มลึกแล้วก็นิ่งได้แบบ แล้วก็นิ่งได้แบบนี้นะคะ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้มีสายโทรเข้าค่ะ อ่ะ พลังงานแรกก็คือจึ้งเลยนะ ปัง แล้วก็เป็นคนที่ฝึกฝนตัวเองมาเยอะมากนะ ทำนู่นทำนี่หลายสิ่งหลายอย่าง แต่ก็ไม่ได้ทำไปเพื่ออวดอ้างหรือว่าเพื่ออะไรใคร แต่แบบทำแล้วก็กลับมาในพื้นที่ของตัวเองนะคะ และใบที่สองนะคะ พลังงานแห่งเจ็ดเหรียญนะคะ คุณกำลังอยากจะสร้างอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ คุณกำลังอยากจะเติมยอดนะคะ ให้เกิดดอกออกผลนะคะ ในผลงานของคุณมากขึ้น หรือการงานของคุณมากขึ้น หรือชีวิตของคุณมากขึ้น วิรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่ เอ่อ มีความแข็งแรงนะคะ ในการสร้างตัวเองเนี่ยมาในระดับที่สูงพอสมควรเลยนะคะ แล้วคุณเนี่ยก็เป็นคนที่มีทรัพยากรในตัวเองอะเยอะมาก มีทางเลือกนะคะ เยอะนะ ที่คุณจะทำ เพราะว่ามัน มันมีหลายอย่างที่คุณได้มีประสบการณ์มาเนาะ เพราะฉะนั้นคุณเลยจะเป็นคนที่ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวหรือสามารถที่จะหยิบจับสิ่งที่มีเนี่ยให้เกิดดอกออกผลได้ เป็นพลังงานของคนที่ อยู่ตรงไหนที่เขาบอกว่าน้ำคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ คนดีที่คิดดีทำดีอะ เมื่อวีชอบคำหนึ่งที่บอกว่า เมื่อทุกอย่างดูผิดพลาดไปหมดอะ ใจที่ดีจะนำคุณกลับ เข้าสู่ที่ทางเองอะไรอย่างเงี้ยใจที่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะคุณน่าจะเป็นพยานได้เลยว่าการทำดีการคิดดีเนี่ยมันได้ดีจริงๆนะถึงมันจะมีบททดสอบหรือบทเรียนบางอย่างที่ทำให้เราท้อใจใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่เมื่อยล้าในการทำดีแล้วอะเราจะได้เก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควรจริงๆเพราะตัวคุณเองก็มีในเรื่องของผลชีวิตที่ออกให้คุณได้ขอบพระคุณอะในชีวิตเสมอๆเลยนะอุ๊ยเป็นพลังงานของคนที่สูง มากๆนะคะแล้วก็ทำงานด้านฝ่ายจิตวิญญาณสูงมากเลยนะหลายคนอาจจะเป็นนักจิตวิทยานะเป็นแบบนักบำบัดนะคะเป็นชาวแสงนะคะสายเอ่อพลังงานของแท้ด้วยนะคะไม่ได้แบบไม่แล้วคุณไม่จำกัดไม่นิยามตัวเองด้วยเพราะว่าทุกอย่างบนโลกนี้เป็นหนึ่งเดียวกันไม่มีใครเป็นอะไรสักอย่างแล้วทุกคนก็เป็นได้ทุกอย่างนะคะแล้วแต่ว่าคนนั้นอยากจะทำหรือมีแรงจูงใจไหมอะไรอย่างเงี้ยเออคุณเข้าใจพลังงานพวกนี้ด้วยนะ และใบที่สาม Three of Cup ค่ะพลังงานแห่งสามถ้วยคุณเป็นคนที่มีความสุขนะคะแล้วก็ชอบเห็นผู้อื่นมีความสุขด้วยนะคะเป็นพลังงานของคนที่เอ่อเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับคนอื่นเสมอนะคะพลังงานของคุณสูงแล้วก็มาตรฐานสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานของคุณน่าสนใจมากๆที่จะดึงดูดพวก narcissist หรือว่าพวกเอ่อ Dark Triad นะพลังงานของ คนที่จอมบงการก็ได้นะหรือคนที่ยังบ้าหรือในอำนาจเนี่ยสูงเพราะว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่มีมาตรฐานเพราะฉะนั้นคุณจะดูเป็นคนมั่งมีร่ำรวยก็จะดึงดูดคนที่อยากร่ำรวยที่อยากใช้เงินนะคะบ้าอำนาจเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะก็จะเจอคนเหล่านั้นเนี่ยเยอะนะคะโอเคมาดูว่าแล้ว ศัตรูคู่อรินะคะมารซาตานแล้วตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะมาดูว่าในขณะแล้วแล้วตัวคุณเองไม่ออกไปยุ่งกับใครนะเนี่ย The The World อะจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นศัตรูกับใครแต่คุณรู้นะว่าใครที่เป็นศัตรูกับคุณ มันเขาเขาจินตนาการไปเองอะค่ะเขาลงไปเล่นในสนามนั้นเองโดยที่ตัวคุณเองแบบ คุณรู้ทันแล้วแล้วคุณก็หลีกหนีแล้วเนาะอ่ะพูดในฐานะของคนที่แบบคุณหลีกหนีมาแล้วคุณไม่ได้สนใจก็อาจจะมีความรู้สึกนะคะแต่คุณสามารถวางได้เพราะหนักกว่านี้คุณก็เจอมาแล้วแล้วมาดูว่าตอนนี้พวกเขานะคะ ศัตรูคู่อริหรือมารซาตานเนี่ยกำลังคิดอย่างไรกับคุณมาดูว่าพวกเขากำลังอยู่ในความรู้สึกอย่างไรนะคะ ขอดูสามใบ ใบแรก Five of Pentacles พลังงานแห่งห้าเหรียญ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ The Tower วีรู้สึกว่าเขาอะคิดว่าถ้าคุณพึ่งพาพวกเขาอะยังไงคุณก็หรือถ้าคุณยอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะทำให้ตัวคุณเองอะเอ่อ มีความราบรื่นในการเงินมากขึ้นคุณไม่น่าแบบปฏิเสธหรือไม่น่าไม่เข้าพรรคเข้าพวกเลยอะอยู่ตรงนั้นมันอาจจะมั่งมีอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดประมาณนี้นะคะแต่ในที่สุดวีรู้สึกว่าก็มี The Tower เหมือนเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนที่ไม่สนใจเรื่องการเงินขนาดนั้นจริงๆอยู่หรอแล้วก็ไม่สนใจในสิ่งที่พวกเขาเป็นขนาดนั้นจริงๆเลยหรอวีรู้สึกว่าตอนนี้เขาน่าจะ ถูกดับมั่นอะว่าแบบ เอ้า ไม่มีคนร่วมอุดมการณ์แบบเขา ไม่ได้มีคนสนใจเขาขนาดนั้น เขารู้สึกว่าคุณทำให้เขา เอ่อ สั่นไหว แล้วก็รู้สึกถึงความไม่มั่นคงในตัวเองสูงมากนะ คุณไป สะเทือนจุดที่เขาคิดว่าตัวเองอะแน่ ทำให้เขาเริ่มสงสัยในตัวเอง โดยที่ตัวคุณไม่ได้พูดอะไร แต่คุณไม่ได้สนใจด้วยนะ มันเลยทำให้พวกเขารู้สึกว่า ตัวพวกเขาเองไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เขายกตัวเองสูงเกินไปนะคะ เขากดคนอื่นมากเกินไป เขาคิดว่าตัวเองแน่แล้วก็รู้จักคนอื่นมากเกินไป แต่ความเป็นจริงเขาแทบไม่รู้อะไรเลย นี่คือ สิ่งที่ศัตรูนะคะ หรือ หรือมารซาตานนะคะ คู่อรินะคะ รู้สึกกับคุณ และอีกหนึ่งใบ The Chariot เขารู้สึกว่าคุณควบคุมไม่ได้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นเกมที่เขาไม่สามารถ ตามทันจริงๆ เพราะว่าคนอื่นน่ะ เวลาที่เขาเข้าไปแหย่ไปแหยม หรือว่าไปรังแกเนี่ย คนเหล่านั้นจะตอบกลับ หรือมีท่าทีที่พวกเขารู้สึกสนุกหรือเงี้ย แต่คุณไม่ใช่แบบนั้น คุณไม่ใช่แบบที่พวกเขาเจอ เหมือนเป็นศีลที่เสมอกัน สมมติว่าคุณแบบเป็นด้านดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาเป็นด้านชั่ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ แล้วคุณไปเจอเขาพอดีอะ แล้วมันทำให้แบบรับมือกันจนทำให้ พวกเขา รู้สึกว่าจะต้อง ลดอีโก้ตัวเองลง ลดอัตราตัวเองลงนะคะ พวกเขารู้สึกถึงการที่ไม่กล้าเข้าใกล้คุณ เพราะว่าบารมีของคุณมันเยอะ แล้วก็ความดีความแข็งแกร่ง การที่คุณไม่ถูกล่อลวง แบบเขาชวนทำอะไรที่มันจะทำให้ขาดสติอะไรเงี้ย คุณไม่เป็นนะคะ วิรู้สึกว่าคุณสามารถรักษาจิตวิญญาณของตัวเองได้ พวกเขาจึงรู้สึกว่าแบบ เนี่ยคือของจริง เนี่ยคือของแท้นะคะ โดยที่พวกเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมา เพราะว่าอีโก้มันยังค้ำคออยู่เนาะ แต่ The Chariot ก็คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ พวกเขาต้องไปฝึกฝนตัวเองมาใหม่นะ ถ้าเขาจะชั่วต่อเนาะ แต่วีรู้สึกว่าเขาน่าจะสามารถ ลด ลดอัตราตัวตนตัวเองลงได้ เพราะว่าเขาเรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าค่ะ แล้วเรา แล้วคุณไม่ได้มาเพื่อเหยียบนะ แต่คุณมาเพื่อยก พวกเขาขึ้น และเขาจะได้ไม่ต้องไปเหยียบผู้อื่นนะคะ นี่คือสิ่งที่ศัตรูนะคะ แล้วก็มารซาตานนะคะ รู้สึกกับคุณนะคะ โอเค ขอไพ่ใต้สำรับอีกหนึ่งใบ หนึ่งถ้วยค่ะ เขารู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากๆ คุณ คุณ นี่คือวิธีการรักตัวเองอย่างแท้จริงด้วยนะคะ แล้วก็พวกเขาไม่กล้าเลยนะคะ ถ้าพวกเขายังไม่รักตัวเองอยู่ เขาจะไม่มายุ่งกับคุณเลยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาอยากรักตัวเองจริงๆขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะติดต่อหรือเขาจะ ได้พบเจอกับคุณอีกอะไรอย่างเงี้ย คนที่เป็นศัตรูที่เขาตั้งตัวเอง เพราะว่าตัวคุณเองไม่ได้คิดว่าใครเป็นศัตรูหรือว่าอะไรนะ คุณ คุณ คุณตามทัน คุณเก็ตนะคะ ชีเสิร์ฟนะคะ ชีรับ ชีเด้ง ชีเก็ต แบบนี้เลย อ่ะ ขอดู number of God สามใบให้กับคุณเพิ่มเติมหน่อยนะคะ อ่ะ สามารถ พรีออเดอร์ ได้นะคะ ทุกคน ราคาตอนนี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ เดี๋ยววีจะขึ้น ใบ พรีออเดอร์ให้ตรงนี้นะคะว่า คุณต้องจองก่อนที่ สิบห้า มกราคมเนาะแล้วก็จะได้ไพ่ประมาณเอ่อต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะ เก้าสิบห้า ใบเป็นไพ่ Oracle นะคะ Channel เลข Number Angel นะคะ คู่กับนะคะคำพูดของ God นะคะ รวมกันเป็น Number of God สำหรับนี้นะคะ ใครที่สนใจก็นำไปใช้ได้นะคะ ประจำวันได้แล้วก็ใช้คู่กับพวกเออสำรับอื่นๆได้นะคะ เพราะว่าวีวีรู้สึกว่าวีให้มันเป็นสำรับมินิมอลที่ทรงพลังเนาะที่แบบสามารถ adapt จับคู่นะแล้วยิ่งแบบ random มือก็จะสวยนะ ทุกคนมันสวยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากมาอุดหนุนด้วยนะคะ พรีออเดอร์ตอนนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ มีแค่ หนึ่งร้อยสำรับเท่านั้นนะคะ ถ้าหลังจากนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะวีก็จะไปทำอย่างอื่นแทนนะทุกคนก็ฝากทุกคนนะคะ มีไว้เป็นแบบ secret ในชีวิตนะคะ เก็บไว้แล้วก็ กล่องดีค่ะ คุณภาพดีมากนะ ไม่เหมือนสำรับที่วีตัดเองนะ อันนี้เป็นสำรับที่ให้โรงพิมพ์ทำค่ะ อุ๊ย ไม่ทันอ่ะ เอาเดี๋ยววีเพิ่มเวลา อ่านะคะ เพิ่มเข้าไป <laughs> มาสามใบนะคะ ทันแล้วทุกคน ขอดูซิว่า random นี้พูดอะไรกับคุณนะคะ ใบแรกนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ จงริเริ่มก่อการดีนะคะ จงริเริ่มก่อการดีนะคะ ก็ ถ้าคุณอยากยกระดับทุกคนรอบกาย แม้กระทั่งยกระดับตัวเอง คุณต้องหมั่นทำความดีต่อไปนะ เพราะวันนี้กำหนดอนาคตของคุณนะคะ และก็ชำระล้างอดีตของคุณด้วยนะ โดยการเป็นคุณในวันนี้ในเวอร์ชั่นที่ดีนะคะ และ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ การขับเคลื่อนยกระดับพลังงานและวิญญาณนะคะ การขับเคลื่อนยกระดับพลังงานและวิญญาณนะคะ ทุกคน โอ้โห หนึ่งหนึ่งแปด แล้วไพ่ก็คือไล่กันเลยนะจ๊ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า อีกหนึ่งใบ โอ้ สับแล้วเด หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด เออ คุณคือผู้ถูกเลือกของเบื้องบน โอ้โห ทุกคนเลขเรียงกันมาก ซึ่งมี เก้าสิบห้า ใบ แล้วแบบ เรียงกันเอาไปนะคะ รับไปนะคะ การขับเคลื่อนผู้ถูกเลือกจงริเริ่มก่อการดี เพราะหลังจากนี้คือ มันจะยิ่งทำให้คุณทรงพลังมากขึ้นนะถ้าคุณแบบทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะวันนี้กำหนดอนาคตของคุณ คุณปรับตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีคุณก็สำเร็จแล้ว สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยแต่มากนะคะ ไม่ยากไม่ง่ายทำได้หมดนะ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้ค่ะ แล้วก็วีขอเพิ่มเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว Moisture Balm สามารถมาอุดหนุนได้นะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ สั่งสามตลับขึ้นไปส่งฟรีนะคะ แต่ละตลับก็จะ มีทั้งหมดสามกลิ่นเนาะ อันนี้กลิ่นมะลินะคะ อันนี้กลิ่นลาเวนเดอร์ แล้วก็กลิ่นแอปเปิลนะคะ ทุกกลิ่นนะคะ จะมีคุณสมบัติประจำตัวของมัน ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ แล้วก็วียังรับให้คำปรึกษาด้านชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณนะคะทุกคน ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เพิ่มเติมคือไพ่ Number of God นะ ก็ให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้วีด้วย แล้วก็วีจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกมือทุกหัวใจนะคะของคุณถูกอวยพรแล้วก็ถูกปกป้องโดยพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้เป็น เอ่อ the kingdom of the kingdom นะคะ เป็นพระเจ้าเหนือพระเจ้าทุกสิ่งนะคะ พระองค์คือพระผู้สร้างนะคะ ผู้สร้างโลกสร้างฟ้าสวรรค์สร้างทุกอย่างสร้างภูเขาสร้างดวงอาทิตย์ สร้างแม้กับทั้งชีวิตของมนุษย์ทุกคนนะคะ วีก็ขอให้ผู้นั้นนะคะ ผู้ที่เป็นเจ้าของจิตวิญญาณเนี่ยอวยพรคุณนะคะ อย่าง ยัดยัดสั่นแน่นพูนล้นนะคะ ให้คุณได้รับการอวยพรกลับคืนไปนะคะ วันนี้วีไปแล้วสวัสดีค่ะ